โอ้สกิตเทิลของโปรดเลยทำไมเราต้องเลือกการ์ดด้วยอะ มาดูกันว่าใครจะกินด้วยความเร็วแบบไหน ปกติ ช้า โอ้ส่วนฉันได้กินแบบเร็ว และมีทางเดียวเท่านั้นที่กินได้แบบเร็วๆก็คือกินไม่หยุด สนุกจังเลย และฉันไม่ต้องรีบไปไหน ส่วนฉันคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วกินสกิตเทิลด้วยการแบ่งสีมันยิ่งสนุกมากขึ้น แบบนี้แหละมีหลอดด้วยตอนนี้ก็มาโดดทีละแถวกัน โอ้อร่อยจังเลย และตอนนี้ลิ้นของฉันก็เปลี่ยนสีด้วยดูสิสีเหลือง ต่อไปก็สีเขียว โอ้ดูสิสนุกจัง และยังมีอีก3สีรอฉันอยู่ ใช่ฉันคิดว่ามันสนุกมากๆทั้งสนุกและสวยด้วยพอกินแล้วกว่าหลายๆสีแบบเนี้ย ทีน่ารออะไรอยู่ล่ะกินได้แล้ว และฉันจะโยนขนม ให้ตายมันไม่ได้ผลนะ ฉันต้องลองฝึกดู ไม่ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันช่วยนะอาปากกว้างๆ แล้วฉันจะโยนขนมเข้าไป เป็นไอเดียที่ดีมาก รับนะ จะรีบไปไหนกัน ในเมื่อฉันมีเวลาเพลิดเพลินกับรสชาติของขนมทีละเม็ดโอ้ใช่ ทีน่าลูกกวาดของเราหมดแล้ว เราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วแต่ฉันมีความคิดนะ ใช่แล้วออสการ์เป็นสุภาพบุรุษเขาน่าใจขนมกับเรามีหลอดด้วย นี่มันสนุกมากจริงๆได้กินเพิ่มอ่ะ เฮ้ยจริงด้วยไม่ใช่แค่เธอนะ ฉันก็มาปฏิเสธขนมเพิ่มเหมือนกันโอ้ใช่นี่มันดีมากๆกันเลย พวกเธอทำอะไรกันขโมยลูกกวาดต่อหน้าต่อตาฉันได้ไง อ้อไม่ทันแล้วเรากินหมดแล้ว จริงเหรอ พวกตะกาเอ้ย โอ้เย่นูเทลล่าใครๆก็ชอบกิน ครั้งนี้ฉันจะได้ช้า ส่วนฉันได้เร็ว สำหรับฉันความเร็วปานกลางก็โอเคนะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าฮะทีน่าเริ่มแล้วคงต้องใช้เวลานานเลย เอาล่ะได้เวลากินนูเทลล่าแล้ว โอ้ให้ตายเขาแพ็คมาทำไมกัน เราจะเปิดยังไงอะ นิ้วคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดีก็คือไม่ใช่นิ้วของฉัน เพราะงั้นนิ้วฉันจะไม่สกปรกเลย ทีน่าช่วยหน่อยนะ แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้กินต่อได้ ต่อไปก็ตาฉัน แต่วิธีที่สะดวกที่สุดในการกินนูเทลล่าก็คือกินด้วยนิ้วของเธอ โอ้ใช่ มันดีมากๆช็อกโกแลตบนนิ้วมันน้อยเกินไปอะ ทำไมไม่ใช้ทั้งมือไปเลย แถมยังเร็วขึ้นอีกด้วย และในความเป็นจริงเรามีสองมือ ใช่ ดูเหมือนว่าฉันค้นพบวิธีกินนูเทลล่าที่เร็วที่สุดได้แล้ว ฉันก็อยากลองให้เร็วที่สุดนะ ใช่ ฉันเข้าใจเธอเลย เอ้ยน่าขยแยงอะ ออสการ์น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ต่างจากเธอฉันกินเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันเริ่มกิน นี่ออสการ์นายมีช้อนไหมอะ ฉันมีมือ ฉันถามนายทำไมเนี่ย จริงด้วย ฉันรู้วิธีกินนูเทลล่าโดยไม่ทำมือสกปรกแล้ว เราแค่ต้องเทมันเข้าปากโดยตรง ได้แล้ว นี่มันอร่อยจริงๆ ดีจังเลยที่เรามีโหลขวดใหญ่ด้วย แล้วมันก็เยอะมากๆ ฉันก็อยากได้นูเทลล่าเพิ่มมา ใช่แล้ว ฉันมีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถช่วยให้ช็อกโกแลตของจูลี่เข้ามาในปากของฉันได้ มันได้ผล แปลกจังเลยนูเทลล่าหายไปไหนอะในนี้เกือบว่างเปล่าแล้วด้วยฉันกินไปนิดเดียวเอง ออสการ์เป็นนายใช่ไหม เปล่านะเธอพูดเรื่องอะไรอะ แปลกจัง ฉันงงหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะมาลองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว ออสการ์นายทำได้ยังไง ฉันเห็นนะว่ามีช็อกโกแลตอยู่บนหน้านายด้วย ถ้าอย่างนั้นมาดูกันว่านายชอบช็อกโกแลตรสเผ็ดแค่ไหน ใส่ลงไปเลย โอ้นูเทลล่าอีกแล้ว ฉันไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว โอ้อร่อย และ ทำไมเผ็ดจังอะ ดูช่วยด้วยมันร้อนมาก เผ็ดจังเลยอะ นายจะได้รู้ขโมยช็อกโกแลตของคนอื่นต้องเจออะไร ฮะ เป็นไง
Okay.
ก็ได้ เพราะสงสารนะครั้งนี้ฉันจะช่วย ดีนะที่ฉันมีนมมาด้วยนะ กินเลย โอ้ใช่ ดีขึ้นเยอะเลย จูลี่ ขอบคุณสำหรับนมนะ และแน่นอนสำหรับนูเทลล่าด้วย ทีน่ายังไม่เสร็จอีกเหรอ หยุดมองเราได้แล้วนะ ได้เวลาที่ต้องจัดการนูเทลล่าให้เสร็จ ฉันเห็นด้วย ฉันไม่อยากรอแล้วเร็วๆเข้า ขอบคุณนะ
Thank you.
ทนไม่ไหวแล้วจะทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย แบบนี้แหละ เห็นไหม เป็นยังไง กินได้ ฉันทำเร็วกว่านี้ไม่ได้อะ เอาล่ะ ได้เวลาลองนูเทลล่าแล้ว ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน โอ้ยตื่น ออสการ์เธอยังไม่ได้ลองเลยอะ แล้วทำไมต้องนั่งรอด้วยไปกันเถอะ อร่อยจัง ทีน่าเธอยังกินอยู่อีกเหรอ จูลี่มานี่เราเข้า เธอยังอยู่นี่อีกเหรอ โอ้โห นี่มันผ่านมานานหลายปีแล้วนะ โอ้ไม่มีประโยชน์เลยที่เราไปอะ ตีมือหน่อย โอ้โหพวกเธอ ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอ เราก็ดีใจ โอ้ไอศครีมไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน ขอการหน่อยฮะ ทีนี้ฉันได้ปกติ
Okay.
ฉันจะกลืนมันอย่างรวดเร็ว เอาไม่นะ ฉันต้องกินไอศครีมอย่างช้าๆแล้วก็นานด้วย ฮะเธอโชคไม่ดี ตอนนี้ฉันจะได้กินไอศครีมอย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ จูลี่เราเข้าฉันอยากกินไอศครีมเหมือนกันนะ เอ๊ะ แล้วช้อนอะ ฉันไม่อยากรอแล้ว ตอนนี้ช้อนเป็นของฉัน มันช่วยให้ฉันกินไอศครีมได้เร็วๆ ดูสิ มันดูเหมือนไอติมแท่งเลยอะ ในที่สุดฉันจะได้กินมัน อ๋อ มันดูน่าอร่อยมาก แต่ทำไมนายถึงตัวสั่นนะ ทุกอย่างปกติดี แค่รู้สึกหนาวนิดหน่อย ฮะ ออสการ์ เขาถูกแช่แข็ง ทำยังไงดี ฉันมีไอเดีย ฉันมีที่เผา อ๋อ ฉันต้องการไดร์เป่าผมด่วน เร็วเข้าละลายอีกนิดเดียว โอ้ขอบคุณมากนะ ส่วนเธออยากเผาฉันได้ไงอะ จูลี่รีบกินของเธอดีกว่า ต้องใช้เวลาอีกนานเลย เร็วเข้ากินได้แล้วทีนะ ส่วนฉันก็สามารถมีความสุขกับมันได้เหมือนกัน ฉันจะทำไอศครีมโคนแบบดั้งเดิมให้ตัวเอง และเพื่อที่จะทำมันแค่ตักไอศครีมเป็นลูกแล้วก็วางในโคนวาฟเฟิล โอ้ น่าอร่อยจริงๆ ดูนี่ซะก่อนสิ เป็นโคนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันเลย ออสการ์อย่าแม้แต่จะฝันนะ ถ้านายแตะต้องมันจะสับนาย ตอนนี้ไอศครีมของฉันจะยิ่งใหญ่ขึ้น เอาล่ะ ตอนนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ใช่ กินทั้งนี้ด้วย โอ้ น่ากินจริงๆ อร่อยจังเลย โอ้มันกำลังจะล้มแล้วอะไม่นะ เป็นไงล่ะน่าจะแบ่งให้ฉันบ้างฮะ ฮะทีน่าฉันจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ แต่มันมีไอติมอยู่ตลกมาก ไม่ตลกเลยนะ จูลี่แล้วเธอ ไอศครีมของฉันละลายหมดแล้วอะ และวิธีที่ดีที่สุดในการกินมันก็คือ ต้องดื่ม อย่านะเดี๋ยวมันจะหกสยองมากเมยอะไรกันเนี่ย ทำไมล่ะ นี่คือไอศครีมของฉัน ฉันจะกินแบบที่ฉันต้องการ และฉันก็ชอบมันเฮ้ยจูลี่ต่อไปเราจะเรียกเธอว่าสเมิร์ฟ มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้มันคือช็อกโกแลตเจ๋ง แต่ว่าละลายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี ฮ่าฮ่า ทำยังไงดีอะ อ๋อใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันสามารถทำมันแข็งได้ด้วยน้ำและก็น้ำแข็ง สิ่งที่สนุกที่สุดก็คือฉันสามารถทำช็อกโกแลตเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการนะมาลองกัน อร่อยมาก สุดยอด ตอนนี้ก็บีบใส่น้ำเย็นๆแล้วก็ดูช็อกโกแลตรูปหัวใจของฉันสิ สวยจังเลย เหมือนเครื่องประดับใช่ปะ เธอชอบหรือเปล่า มาลองกันดีกว่า อร่อยมากๆวิเศษนะ จูลี่ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ในที่สุดโอ้ฉันได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน เจ๋งอะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยน้ำแข็ง อย่างน้อยของฉันก็ไม่ละลายแล้วกัน มาลองกันดีกว่า ทำไมกัดไม่เข้าเลย เราเข้าสิหักสิ ทำไมมันถึงไม่ได้ผลเลย โอ้ย ช็อกโกแลตของฉันมันแข็งเกินไป แล้วเข้า ไม่ได้ผลไม่ระคายเคือง โอ้จูลี่ระวังหน่อยสิ มาวาดอย่างอื่นดีกว่า โอ้ดูเจ้าแมวตัวนี้สิออกมาสวยอร่อยมากๆด้วย ฉันก็อยากกินช็อกโกแลตเหมือนกัน พวกเธอตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะเปิดพร้อมกันเปิดเลย โอ้มันคือบะหมี่เจ๋งอะอยากรู้จังว่าใครได้อันที่ร้อนใครได้อันที่เย็น โอ้เข้าใจแล้วจูลี่ได้อันที่ถูกแช่แข็งงั้นของที่นั่นก็ร้อนสิ เจ๋งไปเลย ฉันมีความสุขจังมาลองกันดีกว่าโอ้ สวยมาก แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันรู้สึกว่าปากฉันจะไหม้ มันเผ็ดอย่างไม่น่าเชื่อโอ้ ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วจูลี่บาย
Oh.
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเธอสามารถละลายบะหมี่ของฉันได้ พอเราหายใจมาทางนี้นะ โอ้เจ๋งจังเลยบะหมี่ของฉันร้อนแล้วก็อร่อยเหมือนกันมาลองกันดีกว่า โอ้ดูสิ มันอร่อยมาก เจ๋งอะ โอ้เป็นเพราะบะหมี่นะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก ดูเหมือนว่าจูลี่อยากเปิดฝาก่อนนะเธอเลยหลอกล่อทีน่า และมันก็คือพิซซ่า โอ้ดูน่ากินมากๆอยากรู้จังว่ามันร้อนหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะมันร้อนแล้วก็ชีสยืดๆสุดยอดไปเลย ดูสิว่าน่ากินแค่ไหน
Let's go!
ว้าวนั่นมันน่ากินเปิดได้แล้วทีน่า
Oh.
เอาไม่นะส่วนของฉันมันถูกแช่แข็งฉันจะกินได้ยังไงอะแบบนี้ไม่ชีสยืดแน่ๆมันแข็งเหมือนหินเลยฉันกินไม่ได้อะ โอ้ยไม่แล้วฉันจะไม่กินอีกแล้วฉันนึกไอเดียได้ ฉันรู้ว่าจะทำให้เธอกัดมันได้ยังไงเธอแค่ต้องเอาเข้าปากไว้ พร้อมนะ เธอชอบพิซซ่าหรือเปล่า โอ้ฟันเธอหลุดไปซี่หนึ่งแต่ฉันคิดว่าหมอฟันน่าจะแก้ไขได้ อะไรกันไม่จริงรอยยิ้มที่สวยงามของฉันฉันจะไม่กินพิซซ่านี่อีกแล้ว งั้นมากินของฉันไหมมากินของอร่อยด้วยกันนะ ขอบคุณนะจูลี่ อยากรู้จังว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอรีบเปิดเร็วเข้าเริ่มจากทีน่า โอ้ว้าวมันคือวาฟเฟิลแต่ว่าอันนี้แช่แข็งแน่นอนใช่ฉันได้แบบแช่แข็งอีกแล้วจะกินได้ยังไงเนี่ยมันแข็งมากจูเลียเธอได้อะไร แล้วเข้า มาหาคำตอบกัน โอ้วาฟเฟิลของฉันร้อนมากตอนอย่างนี้สิกินหอมสุดๆเราไม่ไหวแล้วล่ะ มาลองกันอ้ายร้อนมากมันร้อนเกินไปแล้วโอ้ทีน่าช่วยด้วย โอ้ย เอาล่ะตอนนี้ฉันจะลองวาฟเฟิลต่อ ใช่แล้วฉันต้องการส้อมและก็มีดในการกิน โดยวิธีนี้ฉันสามารถกินได้หมดแน่นอน โอ้พระเจ้า อร่อยมาก ทีน่าทำอะไรอยู่นะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันเฮ้ย อ๋อ ได้ผล แต่รสชาติแย่มาก ฉันจะไม่กินอาหารแช่แข็งแบบนี้อีกแล้ว ทีน่านี่ทีน่าจะเรียกเธอแค่ครั้งเดียวนะ แล้วเข้าทีน่าทีน่า ฉันมีไอเดียนะมากินวัฟเฟิลของฉันด้วยกันเถอะ มันมีพร้อมสองคนแน่นอน หยุดนะทีน่าครั้งนี้เราตัดสินใจกันว่าจะเปิดก่อนด้วยเกมนิวนักสู้ ใครจะชนะครั้งนี้นะ เราต้องตัดสินใจกันแล้ว โอ้เย่ทีน่าชนะเปิดเลย โอ้มันคืออะไรดูแปลกๆจังเลย มาดูกันว่าดีกว่าจูลี่ได้อะไร เราไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรในจานของเธอ
Let's go!
แล้วเข้าจูลี่เปิดได้แล้ว
Oh.
โอ้ มันคืออมยิ้มล่ะ
Yummy.
เจ๋งไปเลยแล้วมันก็แข็งด้วย แต่ว่าลิ้นฉัน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วมาแกล้งทีน่ากันเถอะ เหมือนกับว่า เอาไม่นะลิ้นของฉันกำลังติดกอมยิ้มเย็นๆนะทีน่าช่วยฉันด้วยฉันติด ดึงแรงๆลิ้นฉันฮ่าฮ่า ได้ผลแล้ว อะไรฉันฉีกลิ้นของเธอออกมา มันอยู่นี่ต่างหากแล้ว เธอแกล้งฉันแต่ช่างเถอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะใช้หลอด ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งคาราเมลกัน ดูนี่สิสวยมากเลยแล้วก็อร่อยด้วยนี่ขอลองมาได้ไหม อยากลองเหรอไม่ละ ถึงเวลาของอาหารจานใหม่ไปดูกันว่าใครจะเปิดเป็นคนแรก โอ้จูลี่ชนะทีน่าเราต้องเล่นอย่างยุติธรรมนะจูลี่เปิดเลย มันคือนักเก็ตเจ๋งจัง แล้วมันคืออะไรร้อนหรือเย็น โอ้มันร้อนมากๆลองเลย อร่อยใช่ไหมตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าทีน่าได้อะไร เร็วเข้าทีน่าเปิดฝาได้แล้ว โอ้มันถูกแช่แข็ง นักเก็ตแช่แข็งไม่อร่อยเท่านักเก็ตร้อนๆแน่นอน อาจทำให้เธอฟันหลุดอีก 2-3 ซี่ก็ได้ หรือว่าเธอจะให้มันร้อนขึ้นนะด้วยอะไรสักอย่าง โอ้ยแล้วเข้า ทำอะไรนะ
Oh yeah.
ฉันต้องลองมันโอ้ยไม่ โอ้ใช่แล้วฉันสามารถอุ่นนักเก็ตได้ ด้วยที่หนีบผมไง มันทำให้ผมฉันร้อนได้มันก็สามารถละลายนักเก็ตได้อย่างแน่นอนแค่ต้องรอนิดหน่อยอีกนานแค่ไหนอะเฮ้ยโอ้ดูสิฉันพร้อมแล้วดูสิจูลี่ มันอร่อยมากมาก คุ้มค่ากับการรอ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว อะไรรอพวกเธออยู่ โอ้มันคือโกโก้แล้วก็มาร์ชเมลโล่
Here we go!
ทีน่าได้โกโก้แช่แข็งแน่นอนส่วนจูลี่ได้แบบร้อน เอาล่ะฉันจะใช้หลอด เอาไม่มันไม่ได้ผลเลยมันแข็งเหมือนหินนะ เร็วเข้าสิ
What? Oh.
Okay.
งั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว การเลียจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ โอ้ฉันโชคดีมาก ฉันสามารถดื่มโกโก้แสนอร่อยของฉันได้แต่มันร้อนเกินไปฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แล้วฉันจะสวมถุงมือ ดูนี่สิ มันจะช่วยฉันได้ในการจับแก้ว ตอนนี้ก็ไม่ร้อนสักนิด มาลองกันเลย อร่อยมากๆฉันชอบจัง นิกอยากหมุนวงล้อเป็นคนแรกไหม
Okay.
แน่นอนขอบคุณนะจูลี่มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้เย่ฉันได้ลูกกวาดโชคดีจังเลยตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันรู้สึกกังวลแปลกๆมันทำฉันขนลุกอะ เอาไหมนะอาหารหมามันอยู่ที่นี่ไงเนี่ย เธอตลกเป็นบ้าอยากเห็นเธอกินเร็วๆจังโอ้โห ถุงใหญ่ไปไหมต้องล้อกันเล่นแน่ๆยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีฉันชอบลูกกวาดแต่ต้องเปิดขวดก่อน เปิดสิ เร็วเข้า เมื่อกี้มันไม่ง่ายเลย
ฉันก็จะเปิดเหมือนกัน
เอาล่ะมาดูกัน ลูกกวาดสีเหลืองหมายความว่ามันคือรสเลมอน มาตรวจสอบกัน โอ้เปรี้ยวจัง แต่อร่อย
เจ๋งอ่ะ ฉันก็อยากกินลูกกวาดเหมือนกัน
นี่ไม่ใช่เวลามากินลูกกวาดนะจูลี่ เรามีภารกิจที่ต้องทำและจริงจังด้วย เราต้องตกแต่งเค้ก
เอ้ย ระวังด้วยสิ
โอ้เย่ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรเหลืออีกไหม โอ้ยมีใครอยู่บ้าง ยังมีลูกกวาดหรือเปล่า โอ้ยังมีอีกตั้ง3กระปุกแน่
เจ๋งอ่ะ
เอามือออกไปนะฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้วในการซื้อกระปุกพวกนี้ แต่ก่อนอื่นต้องลองรสชาติของมัน แทนที่จะเป็นลูกกวาดที่เปรี้ยว แต่มันคือเยลลี่สุดเปรี้ยวปี๊ดสุดยอดไปเลย ฉันจะไม่เทมันออกมาเฉยๆนะ ฉันจะวางขวดลงไปแบบนี้เป็นการตกแต่ง มันต้องแจ่มแล้วก็เจ๋งสุดๆ คิดว่าไงล่ะ
นายสุดยอดเลยนิก
เห็นด้วย แต่เห็นแค่เค้กแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว ต้องลองมันเดี๋ยวนี้ เค้กเปรี้ยวๆแต่แสนอร่อย นี่มันระเบิดไปเลย มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เจ๋งอ่ะ
What? นายโชคดีจัง บางทีอาหารหมาของฉันอาจจะไม่แย่อย่างที่คิดก็ได้ ต้องเทลงบนโต๊ะเพื่อจะได้ส่วนในการตกแต่งด้วย โอ้นิกนั้นไม่ทางเดาได้แน่ว่าฉันมีไอเดียแบบไหนในการตกแต่งนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง ฉันทำรูปกระดูกจากอาหารหมา เจ๋งอะและอาหารที่เหลือก็มาทำเป็นกระดูกเล็กๆกัน แล้วก็ตกแต่งด้านข้างของเค้กด้วย มันเจ๋งมาก ฉันพอใจสุดๆ เฮ้นิก ดูเค้กของฉันสิ
ไม่เลว
ให้ตายเขาไม่ชอบมัน เพราะช่างเถอะหวังว่าเค้กของฉันจะไม่รสชาติแย่มากขนาดนั้นนะ อ๋อน่าขยะแขยงอาหารหมากินไม่ลงจริงๆอะรสชาติมันแย่มาก ฉันจะไม่กินอีกแล้ว
โอ้โห ฉันยังเหลือกระปุกอีกอันนึง นี่แหละสำหรับจูลี่ โอ้
นี่เพื่อนได้ยินฉันไหมโอ้จริงด้วย เดี๋ยวฉันป้อนอาหารหมาให้เขาเอง มาดูกันว่าเขาจะชอบอาหารหมาไหม
เธอทำอะไรนะจูลี่ อย่าแม้แต่จะคิดเลย
อ๋อไม่นะหน้าของฉัน
โอ้โทษที แต่ว่ามันตลกมากๆเลย เธอน่าจะเห็นหน้าตัวเองนะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวฉันทำอะไรให้นายดูนะ เอานี่ไปเลย
โอ้ยแม่จ๋า แต่ว่าเธอทำจริงๆ ให้ตาย แต่ตลกดีอะ
จริงด้วย
กินเลยเพื่อน
ขอบคุณนะ นายใจดีมาก อร่อยจริงๆด้วย
ฉันขอเริ่มคนแรกนะ
เอาสิ
ฉันรู้สึกสุดยอดเลยเพราะฉันต้องโชคดีเสมอ โอ้ไม่นะไม่เอาพริกเผ็ด
ฮะตอนนี้ก็ตาฉันหมุนวนล้อแล้ว หวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้เย่มันคือเยลลี่ลูกตา เย่ โอ้ว้าวมันอยู่นี่แล้ว ฮะ เป็นไงล่ะนายขี้แพ้ ส่วนฉันมีเยลลี่เต็มชามเลย โอ้ตาเล็กๆมันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน ดูฉันนะ ฉันเห็นนาย อร่อยมาก
จริงปะ
ออกไปให้พ้นเลยนิกแต่ว่าฉันต้องตกแต่งเค้กแล้วด้วยเยลลี่ลูกตาพวกนี้ คิดว่าไงมันต้องสวยมากใช่ไหมล่ะฉันจัดเรียงตามสีนะ
ถ้าฉันขโมยสักชิ้นล่ะ
อย่าแม้แต่ฝัน เค้กเมสของฉันคนเดียวเท่านั้น ว้าว อร่อยเกินบรรยาย
เธอโชคดีมาก
อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว
โอ้ฉันคิดว่าจูลี่เป็นบ้าไปแล้ว
วิเศษมากเป็นเค้กที่น่าทึ่งจริงๆนี่นิ้งแกเห็นอะไรตลกๆไหมดูนะว่าฉันทำอะไรได้ ฮึบ โอ๊ยเจ็บจังเลย
เห็นแล้วขอบคุณนะจูลี่
เฮ้ยขี้ขโมย ฉันเผลอแค่แป๊บเดียวเองนะมันก็เอาไปแล้ว แต่ว่านายลืมอะไรไปหรือเปล่า
ทำไมต้องเตือนฉันเรื่องพริกเผ็ดๆด้วยเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้ว เอาเขียงมาเพื่อสับมันให้เล็กลง เฮีย เจ๋งอะเยี่ยมมาก เท่านี้เราก็สามารถตกแต่งเค้กได้สนุกยิ่งขึ้น และวงกลมสดใสก็ดูน่าประทับใจดีนะ เจ๋งไปเลย
โอ้โหเจ๋งอะ
ขอเวลาอีกแป๊บนึงเดี๋ยวทุกอย่างจะพร้อมแล้ว โอ้ยังเหลือพริกอีก 2-3 เม็ดเท่านั้น และมันจะเป็นเขาที่สมบูรณ์แบบ
แม่จ๋า
ฉันคืออัจฉริยะจริงๆเฮ้อหมายถึงคนถ่อมตัวไม่ได้โดดเด่นอะไร
จะมีใครบ้ากว่านี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเข้ากินได้แล้ว
แป๊บนะ เรียบร้อย พริกเยอะมากฉันไม่อยากกินมันเลยมันคือฝันร้ายชัดๆ นายขยะแขยง จะอ้วกแล้ว
น่าสงสารฉันเห็นใจนายมากนะ
ดูเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังลุกไหม้พระเจ้าฉันเอง
อย่าตกใจจูลี่มาช่วยแล้ว
เออฉันยังมีชีวิตอยู่แม่จ๋า ขอบคุณ
งั้นเรามานับกันนะจำจริงมะเขือเปาะแปะแต่ฉันชนะ หมุนแล้วก็หมุน ให้ตายเถอะ
จูลี่โชคไม่ดีเลยเฮ้อตลก
ฉันจะกินวาซาบิได้ยังไงกัน มันคือสิ่งที่ร้ายที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกนี้เลย
ไม่ต้องเสียใจนะ ครั้งหน้าเธอโชคดีก็ได้ งั้นฉันจะหมุนวงล้อได้แล้ว โอ้โห โชคสองชั้น วิเศษมาก ส่วนเธออิจฉาไปเงียบๆ โอ้โห มีทั้งนูเทลล่าและก็ช็อกโกแลตอยู่ด้วยกัน สุดยอด ฉันนี่เก่งจริงๆ
ฉันนี่เก่งจริง
จูลี่ขี้บ่นแต่ฉันว่าอะไรหรอกนะ เพราะฉันไม่นูเทลล่าเต็มขวด มันอร่อยแบบสุดๆ ฉันรักมันมากๆ อร่อยอะ
ๆเจ๋งอ่ะ
ใจเย็นตั้งสติหน่อยสิ ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมในการตกแต่งแล้ว
เขาพูดถึงอะไรกัน
เพื่อที่จะตกแต่งเค้กให้เจ๋ง ฉันต้องใช้เครื่องมือระดับมืออาชีพเท่านั้น
อะไรประหลาดจริง
ฉันสามารถทานูเทลล่าให้สวยงามได้ไม้พายได้ ดูนี่สิ แบบนี้แหละ
Oh yeah, baby.
และจากนั้นก็ใช้ลูกกลิ้งในการช่วยกระจายนูเทลล่าให้ทั่วเค้ก บางทีอาจจะไม่รู้นะ แต่การตกแต่งเค้กเป็นศิลปะที่แท้จริง และเพื่อเสริมให้มันอลังการยิ่งขึ้น ฉันใช้ช็อกโกแลตแท่งแสนอร่อยเหล่านี้แหละ ทันเทน เพื่อทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ เราต้องวัดความยาวและก็ประเมินรสชาติของช็อกโกแลตด้วย เจ๋ง เริ่มทำงานได้ ฉันจะสลับระหว่างช็อกโกแลตสีเข้มแล้วก็สีขาว เพื่อให้เค้กดูน่าทึ่งสุดๆ
ต้องอย่างนี้สิฉันอยากชิมเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ
นี่อีกแล้วนะ ไปลองวาซาบิของเธอสิ
ก็ได้ขี้งกจริงๆ ไม่มีอะไรต้องลองทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว ฉันมีไอเดียด้วย
อะไร
นายพูดถูกนะ ฉันตกแต่งเค้กด้วยวิธีแบบท้องถิ่น
เธอสวยจัง
ขอบคุณ วาซาบิมีพื้นเพมาจากประเทศญี่ปุ่น หมายความว่าเราสามารถใช้เครื่องมือแบบญี่ปุ่นได้ ก่อนอื่นต้องเทวาซาบิทั้งหมดใส่ถุงขนม แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กแบบนี้ให้สวยงาม และจากนั้นก็ถึงเวลาใช้ดาบซามูไรของฉัน เฮีย
แม่จ๋าเธอทำอะไรระวังหน่อยสิมันคืออาวุธนะ
ไม่มีเวลาเล่นแล้วได้เวลาตัดเค้ก ภารกิจสำเร็จ เร็วเข้าซามูไร กินเลย
โอ้เย่ฉันหิวจนแทบจะเป็นลมแล้ว และไม่จำเป็นต้องใช้ดาบซามูไรในการตัดเค้กด้วย จากนั้นก็ตัดแบบนี้และหยิบเข้าปากได้ มันง่ายมาก กลิ่นหอมจังเลย นี่เป็นเค้กที่อร่อยที่สุดที่ฉันกินในวันนี้ อร่อยเกินบรรยาย ลุยเลยจูลี่กล้าหาญไว้ Oh my god.
ให้ตาย ฉันลืมไปเลยว่าไม่ใช่แค่ต้องตกแต่งเค้กแต่ฉันต้องกินเค้กที่อันตรายสุดๆนี้ด้วย องลงแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องกินทุกอย่างให้เร็วที่สุด ฝันร้ายชัดๆฉันรู้สึกร้อนๆที่หน้า ฉันไปไม่ได้จริงๆ
นี่แหละที่ฉันอยากเห็น ฉันไม่ช้าเลยสักนิด
โอ้พระเจ้าไฟกำลังลุกโชนในคอฉัน ฉันหายใจไม่ออกดูเหมือนว่าเกิดไฟไหม้แล้ว
เราต้องการถังดับเพลิง
ฮะฮะ
โอ้ยเมื่อกี้เจ๋งมากจูลี่เธอเก่งจริง อยากกินสักแท่งไหม กินเค้กของฉันได้นะ
นายก็กินของฉันได้นะ